1 สิงหาคม iTV พร้อมออกอากาศด้วยขีดสุดของความคมชัด ด้วยการแพร่ภาพระบบ UHF ช่อง 29 จากสถานีที่สูงที่สุดในกรุงเทพมหานคร ณ ตึกใบหยก 2 พร้อมทั้งจะทำการหยุดการออกอากาศจากสถานีเนชั่นทาวเวอร์ ท่านผู้ชมในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งจังหวัดใกล้เคียง เตรียมรับขีดสุดแห่งความคมชัดนี้ได้ เพียงหันแผงสายอากาศรับสัญญาณไปที่ตึกใบหยก 2 และปรับจูนเครื่องรับโทรทัศน์ไปที่ช่องสัญญาณที่ 29 1 สิงหาคมนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 937 9844-6 3 ปี iTV คมความคิดคมความชัดทั่วไทย